ตอนนี้ก็บอกได้เต็มปากเต็มคำแล้วว่าเป็นผู้สาวห้องแหละ จริงๆอ่ะตะกี้เนี่ยเขาก็สี เขาก็สีบอกไว้ดอกว่าบ่แมนบ่แมนแต่ว่าตอนนี้มันแมนไปแล้วผู้สาวห้องแหละ
ผู้สาวไผก่อหื้อมันเป็นจังได
แล้วโตแล้วเป็นผู้สาวห้องอ่ะ
สวัสดีค่ะ บ่แมนอุ้ย เราไม่ใช่ผู้สาวนาย
ฮะ ไม่นางนี่
อะไรแม่นางเป่าหงฮื้อ
เม็ดนาง น่ารัก
แม่นางเป่าหงฮื้อเป็นยังไงบ้าง
ข้าก็อยู่ดีสบายนะแม่นางน่ารัก
สบายดีหรือเปล่า อยู่ดี
อะไรวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณพูดอยู่ดีสบายไง
อะไรเนี่ย ฮะ
อยู่ดีสบายอะไร
อะไรวะ คืออะไรเนี่ย มาร้องเพลงมา มามา
เดี๋ยวรอก่อน
คอไปโดนอะไรมาเนี่ยอ่ะวันนี้นุกจะมาบอกพี่ๆนะครับนุกนุกเห็นอยู่ใน TikTok เมื่อวานว่านุกแพ้สร้อยไม่ใช่นะครับผมมันมันมันโดนไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยริบบิ้นริบบิ้น
แมน มันโดนริบบิ้นครับ แล้วคราวนี้เช็ดมันเช็ดไม่ออกทีนี้
เช็ดไม่ออกครับแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นเป็นปืนแดงๆน่ะเงี้ยวๆน่ะมันเป็นริบบิ้นแต่ที่เป็นจ้ำๆน่ะคือนี้ ตาย
จำเจ้าอะไร โอ้ย ผมกำลังจะเล่นมุกต่อให้คุณไง
ผมก็บอกคุณแล้วผมก็บอกคุณแล้วอย่าไปดูดแรงมันจริง
ใครดูดคุณอ่ะ
และอะไรก็มาบอกเราเอาหนูถ้ามันแดงก็ใส่เสื้อที่ขึ้นมาอย่างนี้สิผมเป็นคนที่ร้อนไงทุกคน
ฮะ ใคร
เราเราพูดอยู่สองคนผมบอกคุณแล้วไงอันนี้คือพี่เขาไม่ได้ยินนะผมบอกคุณแล้วไงว่าจะทำอย่าทำให้มันเป็นสีแดงมันอย่างนี้
คุณฝันหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย
ขนาดอยู่บนรถตู้คุณยังทำได้นะไป
อ๋อ พี่ป๊อปนั่งหน้ากับคุณนะคุณจำได้หรือเปล่าวันนั้น
พี่ป๊อปนอนอยู่หลังผม
นั่งหน้า
ผมนั่งข้างคุณ
ไม่ใช่รถตู้คันใหม่คันเก่า
ขนาดเบาะห่างๆอ่ะคุณยังทำได้อ่ะไป
พี่เวท
คุณ คุณเอาอะไรมามาทำใจคุณคุณเอาอะไรมามาทำหัวใจคุณคุณทำหน่อยฮะ
ผมจะเมื่อเฮือนแล้วนะถ้าคุณจะพูดอย่างนี้เนี่ย
เบาะเบาะอยู่ห่างกันขนาดเนี้ยเขาเอามือมาจิกหัวผมแล้วเขาทำแบบซาดิสมากทุกคน ขอโทษนะเขาทำแบบเนี้ยเนี่ย
โอ้ย เบิดกัน
โอเคนุกจะไม่พูดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นกระแสที่ไม่ดีเนาะนะครับก็ก็พี่พี่พี่ทุกคนลืมๆไปนะนะครับ พี่ๆที่อยู่ทางบ้านเหมือนกันนะครับอย่าแคปไปลง TikTok เลยนะพี่นะถือว่านุกขอนะครับ
คุณนกคุณนก
มันพลาดแล้วมันพลาดแล้ว
เดี๋ยวผมขอลงไปก่อนนะตอนนี้ผมกลัวคุณมากๆเลย
ไปไหน วันนี้ผมเอาเพลงที่ ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ขอไม่ได้ยินเสียงเจ้าได้ยินแต่เสียงเจ้าของ ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้นุกมีหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นผลงานเพลงที่ โอ้ยเอาเอา อะไรเนี่ยไป มันเยอะไปหรือเปล่ามันเกรงใจพี่เขาสิ
มา เอาเมื่อทั้งสัน
เอาซะ
เอา คือเอ้ย
เอา
อุ้ย
วันนี้วันนี้สีนี้ไหม ถือไว้ถือไม้ไว้
ถุงส่ง มาได้ เดี๋ยวจีเนฟเองเอ้ย เอาเป็นหยังเอาเอาเสียบ
เอาเอาเอาเส้นนี้เส้นนี้
เสียบไปหูส่งกันเด้
ไป ไป
โอ้ยยังอยู่แห้งลูก
โอ้ย
เอิญมูเข้ามาไหมครับมาเลย
หางอันนี้น่าเอ็นดูจังเลย เออ
ขอบคุณครับ
ว้า